เห็นไหม มึงโกหก
แยกเล่น
ไอ้เหี้ย
แยกเล่น
สโมกสแตร์
ไปช่วยเอเลย เดี๋ยวแฟงให้ได้แล้วว่ะหนึ่งคิว
เฮ้ย เฮ้ย
จบเลยเนวรอ retake เลยรอ
แชมเบอร์
retake
แต่
เอ้ยมันยังอยู่ตรงกลางเลยแชมเบอร์
Spike planted.
อ๋อเหี้ยเข้าหัวและโลนะ
อยู่ต้นไม้
ใช่ใช่
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
โอเค
อุ้ย เฮียเข้าหัว
Here. Blinded.
Last player standing.
เฮ้ย
Variable
ต้นไม้สองตัวเลยจ้ะ
สองตัวเลยจ้ะ
One enemy remaining.
ตัวหนึ่งครับ เชิญดิ
สีคมจัง
ว้าว
จอคอมใหม่เขาดีจริงๆอ่ะ
จอใหม่ เออมันเห็นก่อนนะดิ
เฮ้ยไอ้นี่มันอะไรวะมันเกิดไฟอ่ะ
Clutch.
Calculated.
เมื่อกี้แฟดอย่างรวดเร็ว โอเมนฝั่งนู้นสะบัดได้
All right. I take back what I said about those bots.
หน้าขาวแต่ยิง